ชื่อมนนะคะ ปัจจุบันมนอายุ ห้าสิบสอง ปี มนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของริดสีดวงทวารเนี่ยมีมานานมากกว่า ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ปกติแล้วมนเป็นคนหนึ่งที่เรื่องของการขับถ่ายเนี่ยดีมากๆ ในแต่ละวันเนี่ยคือ สองถึงสาม ครั้งเลย คือสามารถถ่ายได้ แต่เหตุเกิดจากที่วันนั้นนะเราทำงานหนักและวุ่นมาก ปวดแล้วเราไม่สามารถเข้าได้ พอไม่ได้ถ่ายเนี่ยเกิดปัญหาวันรุ่งขึ้น พอเราจะถ่ายเนี่ยเราถ่ายไม่ออกละ เราก็ใช้แรงเบ่งเนี่ยเบ่งแบบสุดชีวิตเลย คราวนี้พอเบ่งเสร็จ ออกค่ะ แต่ผลที่ออกเนี่ยมันเหมือนมีดกรีดเลย อือออกพร้อมด้วยเลือดออกมานะคะ เยอะมากๆ สองถึงสาม วันเนี่ยยังไม่หยุดไหลเลย เราต้องใช้ผ้าอนามัยเนี่ยรองไว้ เรา เป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากไปหาหมอ เราอายด้วยเนาะ ก็พยายามรักษาตัวเองดูแลจนกระทั่งตัวเราเนี่ยร้อนเป็นไข้ เนี่ยแหละคือเหตุหนึ่งที่ เราอายก็อาย แต่ต้องไปพบหมอละหมอให้ให้เราเอาผ้าออกเนี่ย หมอใส่ถุงมือเสร็จนะคะ ไม่มีการพูดคุยอะไรเลยค่ะ เอามือล้วงพรึบเข้าไปเลยอะ เราร้อง เอ่อถึงขนาดว่าคนนอกห้องอะต้องเดินเข้ามาว่าเป็นยังไงบ้าง ณ วันนั้นนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากมาหาหมออีกแล้วอะเรากลัวแล้วเราเจ็บมากๆ วันที่หมอวินิจฉัยอะค่ะ หมอบอกว่าเราเป็นขั้นสี่ ซึ่งมีกลีบออกมาเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า กลีบ แล้วก็มีติ่งเนื้อออกมาด้วยวิธีการที่จะช่วยได้มีเรื่องเดียว หมอบอกว่าก็คือเรื่องของการผ่าตัด ซึ่งมนเป็นคนหนึ่งที่เรื่องนึงเลยค่ะ กลัวเรื่องการผ่าตัดมากๆ เราก็กลัวขึ้นไปอีก มนก็หันกลับมาดูแลตัวเอง เรื่องของการขับถ่ายเนี่ยไม่มีการอั้น อาหารเราเพิ่มกากใย เริ่มการทานน้ำให้มากขึ้น การขับถ่ายของเราเริ่มดี การอักเสบเนี่ยมันเริ่มยุบตัว แต่ต้องบอกว่าติ่งเนื้อเนี่ยมันไม่เคยหายไปเลยนะคะยี่สิบกว่าปีที่เราเป็นอยู่เนี่ยยังคงมีติ่งเนื้อแล้วมีกลีบทุกครั้งที่มีการขับถ่าย วันที่ได้ทานริจิ วันแรกเช้าหนึ่งกลางวันหนึ่งเย็นหนึ่งผลเกิดความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรก มันนุ่ม ไม่บาดก้น มันเป็นกากใยอะนี่เรื่องประทับใจเรื่องแรก วันก็ทานต่อผลลัพธ์นะคะ นาฬิกาชีวิตของวันรุ่งขึ้นน่ะตื่นนอนมาเนี่ยค่ะ มีอาการปวดเตือนแล้ว เราก็เข้าห้องน้ำเชื่อไหมคะว่าถ่ายเนี่ยพรืดนุ่มเบาและไม่บาดก้นเราเลย ติ่งเนื้อค่ะ ประมาณสักหนึ่งเซนทำไมมันเหมือนหดตัวลงไป นั่นคือเราทานแค่สองวันหรือหกแคปซูลนะคะ เราก็ทานต่อเนื่อง ครบห้าวันนะคะ กับสิบห้าแคปซูลเนี่ย ติ่งเนื้อค่ะ มันหดตัวประมาณสักครึ่งเซน ซึ่งเราสามารถเก็บกลับเข้าไปได้ ตรงนี้ค่ะ อยากจะบอกว่าเราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ปกติ ก็เชื่อว่าวันนี้จากที่ได้ทานริจินะคะ ความประทับใจเกิด เราสามารถที่จะช่วยเหลือคนได้ วันนี้คนหนึ่งที่อายและไม่กล้าไปหาหมอ ยังมีอีกเยอะค่ะ วันนี้ให้เปิดใจและลองทานนะคะ เชื่อว่า มันเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ทานแล้วเกิดผลลัพธ์ชัดเจน ขอบคุณมากค่ะ